เนื้อที่ทั้งเบิดสี่ไร่
สองสี่ไร่สองงาน
ครับ บัดนี้ได้ยินข่าวว่าไอ้พ่อบ่ได้ใช้รถแมคโครแม่นบ่ในการเฮ็ด
บ่ครับบ่ใส่รถไถเจ้าของเอง
รถไถสวมเฮาเนี่ย
แม่น รถไถส่ง
อืมเฮาดัน ถือว่าออกแบบได้งามเนาะพ่อเนาะ
ครับออกออกความคิดเจ้าของนี่นะ
เฮาออกเองบ่พ่อ
แม่นนอนคิดเอาเองนี่นะ
นอนคิดแล้วก็วาดใส่กระดาษ
นอนคิดแต่เฮาเฮ็ดเฮาลงมือเจ้าของเองจะได้ใจเจ้าของ
ครับอืม
บ่มีไผบ่บอกบ่มีหยังเอาความคิดของเจ้าของแล้วก็เฮ็ดเองเลย
ครับ ครับ บัดนี้เฮามีมีวิธีเฮ็ดจั่งใดเนาะพ่อนี่
วิธีเฮ็ดบ่
ครับ
ผมผมเฮ็ดผู้เดียวนี่
มันคืองามแท้ เฮ็ดผู้เดียว
แล้วเขาบ่เชื่อผมเฮ็ดผู้เดียวผมเฮ็ดผู้เดียว
เออ ผม
วิธีเฮ็ดแนวไหนจึงคือเฮ็ดได้
ครับมุงสูงๆขึ้นไปจั่งใดครับ
คือกองใส่กันได้ คือฝังหลักสองขอบผ่านก่อนฝังไปเลย
ครับ
ขุด ฝังลงไปเลยตรงๆตรงๆเลย้
โอ ที่แรกเขาเป็นลำเนี่ย
แม่นเอาไปนำฝังไปเลยเรียก
ฝังเลี้ยงไว้เลย
แม่น
โอ้
อันนี้เขาฝังเรียกไปเลย
ครับ
อันนี้ผม
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่เนาะครับเนาะครับมื้อนี้เป้าจิตจะพาพี่น้องมาเบิ่ง แปลงเกษตรแบบเพิ่นเฮ็ดแบบผสมผสานนะครับพี่น้องแล้วก็เริ่มในปีแรกนะครับ พี่น้องก็ถือว่าการเฮ็ดนี่ได้สวยงามนะครับ ก็เดินกลับไปทำความรู้จักกับคุณพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะสวัสดีครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวนะครับพ่อ
ผม พ่อสมคิดนะครับ
ครับ
นางอุดมนะครับ
บ้านอ่างอุดมตำบลตำบล
ตำบลอ่างศิลา
อ่างศิลาอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลนะครับเนาะ
อำเภอพิบูลครับจังหวัดอุบลครับ
ครับ ตั้งแต่ พื้นเก่านี่มันเป็นแบบใดเนาะพ่อ
เป็นที่หน้าครับ
ก่อนสิ เป็นนาทั้งเบิดมันบ่ครับ
เป็นหน้าเป็นหน้าสองไห้
อืม
เป็นหน้าสองไห้
เป็นนา บัดนี้เฮา คิดจั่งใดพ่อคือจั่งใดมาปรับเปลี่ยนว่ามาเฮ็ดเกษตร
มัน
แนวนี้
เฮ็ดหน้าก็พอปานนั้นขายเขา
อืม
หน้าสี่ไร่ก็ได้พอปานนั้น
มันมันได้บ่
ได้บ่คุ้ม
บ่คุ้มค่า
แม่น
ก็เลยอยากลองปรับเปลี่ยนเบิ่ง
ได้ว่ามาเฮ็ด สวน มาผสมผสานเลี้ยงปลานำปลูกทุกอย่างที่มันกินได้นั่นสิปลูกตามรั้วไปนำ
ครับ ครับ เราก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
สิลองเฮ็ดเบิ่งนะความคิดของเจ้าของเอง
ครับ <laughs> โอ้แต่ว่าสุมมีพ่อตัวนี้เราเฮ็ดงามแฮงนะครับพี่น้องนี่ ตัวนี้สิปลูกหยังก็พ่อเนี่ย
ตัวนี้ปลูกบักบวบกับบักนาว
บักบวบบักน้ำ
แล้วก็ถั่วฝักยาวให้มันขึ้นกันเลย
ครับ โอ้เฮาจุ่มใส่กันเลย
แม่นบ่ว่าปลูกซับใส่กันได้ครับกำลังกำลังสิ
อืม โอ้นี่ครับเพิ่นกำลังปลูกนะครับพี่น้องเนี่ย
แม่นปลูกซับใส่กันเลยเลี้ยงก็ออกเครือแล้ว ก็อวยมันขึ้นนี่
บอกง่ายๆปลูก ปลูกขึ้นไปเทิงนี่มันมีเบิดซุแนว
แม่น
ของกินก็ได้
แม่นมีบักนาวก็มี
โอ้ ย ครับ เดี๋ยวตอนตอนเพิ่นเป็นหน่วยเป็นหมากเนาะบ่าวเฉียดสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
แม่น
พี่น้อง ตัวนี้จะเฮ็ดให้กว้างเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
คู่นี้จะกว้างแฮงนะครับพี่น้อง
เนื้อที่มันก็ สี่ไร่สองงาน
เนื้อที่ทั้งเบิดสี่ไร่
สองสี่ไร่สองงาน
ครับ บัดนี้ได้ยินข่าวว่าไอ้พ่อบ่ได้ใช้รถแมคโครแม่นบ่ในการเฮ็ด
บ่ครับบ่ใส่รถไถเจ้าของเอง
รถไถสมเฮาเนี่ย
แม่น รถไถส่ง
อืมเฮาดัน ดันเอาเนี่ย
ดันครับดัน
อืม
ดันเอา
ครับมัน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 สิเป็นจั่งใดพ่อมันประหยัดกว่าเราใช้รถแมคโครบ่
มันก็ประหยัดกว่ากันโอ้ยหลายเท่าแล้วครับกันสมมติว่า
อืม
เฮาจกหาน้องนี่
ครับ
แม่โคกย่างกี่ได้ก็เบิดละบาง สามหมื่น หรือเกือบ สี่หมื่น ก็สิเสีย
ครับ
แต่ว่าเฮาใส่รถไถเฮานี่เฮาเติมน้ำมันเบิดแค่
อืม
ประมาณ ห้าพัน
อืม
เฮาเฮ็ดเอาเอง
เรามีวิธีการจั่งใดพ่อเราเราไถแล้วก็ไถขึ้นแล้วก็ดันไถขึ้นแล้วก็ดันนี่บ่
แม่นแม่นครับเฮาดัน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 มามาเทละข้างก่อน
ครับ
ดันดันดันเอาเทละข้าง
อืม มันประหยัดไปหลายเติบเนาะ
ก็ประหยัด
ครับ
เงินไปหลายเติบคันไม่จ้างเขาก็โอ้ คือผมว่าเนี่ย สามสี่หมื่น บ่อยู่แล้ว
ครับอืมการจ้างเขานี่ก็สิเบิดหลายนะครับพี่น้องนี่
เบิดเบิดหลาย
เพราะว่าแมคโครขี้ไร่ก็ชั่วโมงละ สองพัน เนาะพ่อเนาะ
โอ้ก็พุ่นแล้ว
ครับมื้อหนึ่งก็เบิดไปเท่าใดล่ะ แปดชั่วโมง
บ่บ่น้อยเลย
ครับ
ม่วนนี่ผมเฮ็ดใหม่นี่
มื้อหนึ่ง เบิดเกือบ สองหมื่น ตัวนี้เพิ่นจะได้เอใช้รถไถเนาะครับเนาะ
ครับใส่รถไถดันเอา
ครับ นี่ครับก็ถือว่าได้น้องโอเคนะครับพี่น้องนี่ลึกบ่พอเนี่ย
ก็บ่เลิกครับ เพราะว่าผมมาดันตอนหน้าฝนเพราะว่าข้างหน้ามันสิเป็นน้ำม่วนนี่จังดันดันบาง
อืม ครับ
ทีนี่ดันบางแดง
ตัวนี้เพิ่นปรับใหม่
มันจังมันได้เลิกแน่อยู่
ครับ
เพราะมันบ่มีน้ำมันมันบ่ได้
เพิ่นปรับแบบสดๆเลยนะครับพี่น้องนี่แบบใหม่
ลง
เอี่ยมอ่องเลยนะครับพี่น้องนี่
คาลงตะไคร้ เพื่อนนี่ปลูกตะไคร้โอ้ปลูกข่า
ตอนนี้ เมื่อคืนเนี่ย
ครับปลูก
เฮ็ดโอเดิร์กนั่นเด้เดี๋ยวพอ
ปลูกอ้อมเลยอ้อมเลยกันดินโยด
อ
พร้อืมเป็นทรายนะ
ม ตัวนี้จะเป็นตะไคร้
ครับ
ปักอ้อมคางนะครับพี่น้อง แล้วก็จะมี
บ่ ดินโยด
บักพร้าวบักพร้าวยังก็พอนี่
มะพร้าวนี่คือเป็นหลักเลยมะพร้าวนี่ปลูกประมาณ
ครับ
สามร้อย สามร้อยต้นนี่
โอ้เสียดายเนาะครับพี่น้องบ่ได้ บินโดรนเบิ่งนะครับพี่น้อง <laughs> แบบนี้ก็ ถือว่าออกแบบได้งามเนาะพ่อเนาะ
ครับออกออกความคิดเจ้าของนี่นะ
เฮาออกเองบ่พ่อ
แม่นนอนคิดเอาเองนี่ล่ะ
นอนคิดแล้วก็วาดใส่กระดาษ
นอนคิดแต่เฮาเฮ็ดเฮาลงมือเจ้าของเองจะได้ใจเจ้าของ
ครับอืม
บ่มีไผมาบอกบ่มีหยังเอาความคิดของเจ้าของแล้วก็เฮ็ดเองเลย
ครับ ครับ แล้วก็วาดใส่กระดาษวางแปลน
แม่น
ออกมาว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใด
แม่น เฮ็ดเอาเอง้
ครับโอ คู่นี้พ่อจะจะเน้นกว้างเนาะให้รถมัน
แม่นเน้นกว้างหนึ่งกว้าง
ครับ
ไปเฮาเอาฝุ่นเอาฝอยมาใส่
ครับเพื่อเฮา
มามาใส่
ขนฝุ่นขนฝอยขนอุปกรณ์ต่างๆนี่ง่ายเนาะ
รอบข้างนึงผมก็สิเอาไม้ไผ่มาอีก
ครับ
รอบข้างนึงผมสิเอาไม้ไผ่มากองใส่ตามหลัก บ้านผมสิปลูกถั่วบัด
อืม เฮ็ดบักทั่วขึ้นอีก
แม่นเอาตามหัวแต่ว่าผมจะใส่ดัวดัวใหม่
เว้าง่ายคือ พื้นที่สิบ่ให้ว่างเปล่าเลยติเนี่ย
บ่
โอ้
นี่
จัดเต็มนะครับพี่น้องเนาะ
เป็นเป็นคู่ถั่วเลยนะ
ครับ
ผมสิเอาไม้ไผ่มากองใส่กันอีก กองแบบสุ่มมันอะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าค่าค่าแดงเฮานี่บ่พอ
แม่นผ้าแดงเฮานี่ล่ะ
ใส่ต้มไก่ต้มปลาเฮานี่เนาะ
เอามาปลูกกันดินดู
ครับ ข่ากับตะไคร้นะครับพี่น้อง ตัวบ่อปลานี่ก็ปล่อยปลาแล้วบ่พ่อ
ยังอยู่บ่ทันได้ลงสิลงปลาดุก
อืม สิลงปลาดุก
แต่ว่าม่วนสามน้องกันนี่แล้วมีปลาเขียวมรกต
อืม
ปลานิ่นปลาตะเพียนปลาดุก
ครับ อืม
แต่ว่าสามน้องนี่สิเอาปลาดุกมาลงด่วนๆเลย
ครับ ปลาดุกปลาดุกบิ๊กอุยเฮานี่บ่ครับ
แม่นแม่น
อืม
เพราะเพราะมันเขาเจ้า เขาเจ้าซื้อกินดีนะ
ครับ นะครับไอ้หิมหิมแดนนี่แดนบ่ครับพ่อนี่
แม่นครับแดนแดน
แดนพ่อเราจะปลูกปักเผานะครับเนาะ
วันนี้ปลูกข้าว เอาเป็นแดน
ครับ
แต่ก็สิใส่บักทั่วบักแตง
ครับ โอ
เพราะเสียวไฟ้มากองอีก
จัดพื้นที่ให้ แน่นเยียดนะครับพี่น้องนี่แล้วเขาเขามาในนี่บ่เอิดแต่ของกินเนาะพ่อเนาะ
ที่ขึ้น เรือ
อันในอนาคตครับพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็ใส่รถไถดันขึ้นมามันก็ได้ก็ได้สูงเติบเนาะพ่อเนาะ
เอารถไถ เนี่ย
ครับ
ผมเฮ็ดรถทิศหนึ่งบ่
อาทิตย์หนึง
แม่น
ค่อยดันไปเรื่อยๆครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปมาแรงแดดร้อนให้หยุด
อืม ผู้ใดมีรถไถเป็นของเจ้าของเองก็สามารถเอาแบบไปได้เนาะพ่อเนาะ
ครับเอาไป
เอาไปเฮ็ดเบิ่ง
ใส่ได้
มันก็ใครกว่าเฮาไปจ้างรถแมคโครคือว่าแหละ
แม่นไปจ้างแมคโคร
ครับ
มันก็หมูเบิดบ่หน่อยเด้
มันก็ประหยัดลงไปอีกนะครับพี่น้อง ทางขอบข้างก็จะมีกล้วย
กล้วย
ครับ
กล้วย กล้วยสิเอาให้หอบเบิดเลยกล้วยื
ดิน อ ม
สิเอาสุดเลยสิเอาสามต้นพร้าวนะ
ครับ
ตรงกลางสุดต้นพร้าว
กล้วยกกเผากล้วยกกเผา
ทั้งนี้ก็สิเอาใส่ ตรงกลางต้นพร้าว
ครับอันนี้ก็จะเอาพอจะเอามาสับอีกนะครับ
แม่นะว่าสับเพราะว่า เดี๋ยวนะแม่เขาเดี๋ยวน้ำนะใส่สีที่
ครับ ตัวขอบบ่อนี่ก็จะมีข่าตะไคร้นะครับพี่น้อง
นี่คามีตะไคร้
แต่ว่ามักตะขั้นคู่พอเรานี่แหละครับพี่น้องคือเฮาเขาออกสะดวกสบายนะครับพี่น้อง
ผมเน้นเน้นคู่เพราะว่าหนึ่งคู่ใหญ่มันก็ได้ปลูกของหลายเด้อ
ครับ มันก็ได้ปลูกของหลายนำ
แม่น เขาสิเอาหยังมาใส่อีกก็ได้นี่
ครับ พอเราจัดให้แน่น แน่นทุกหม่องนะครับพี่น้องทั้งบนก็จะมีบักฮุงนะครับพี่น้อง
โอ่งก็มี
ครับ
พริกเกลือ ปลูก
บักฮุงบักพริก
แนวมัน กินแต่ละมื้อนะบ่ได้ซื้อเขา
ครับ อืม กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเนาะพ่อเนาะครับ
แม่น
นี่ก็จะมีบักฮุงนะครับพี่น้อง ขี้ไล่เฮายางเขามานี่เฮาก็
ปิด
ได้แนวกิน
ได้แนวกินด้วย
ครับอยากปลาก็ลงตึกปลา
ปลาปลาก็มี
ครับ อยากปิ้งปลากับตำบักหุ่งเขาแบกแหมานำ
อืม จ้องเอาข้าวเดียวหั่นล่ะ
โอ้สุดยอดเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะมีบักพริกนะครับพี่น้องเนี่ย
พริกเขือ
พริกเขือ พริกเขือรสชาติมันจะหอมนะครับพี่น้องเนี่ยพริกเขือพันธุ์โบราณเฮาน่ะบ่พ่อ
แม่น
อืม นี่นะครับโอ้โดมนี่ เฮ็ดได้งามแฮงนะครับพี่น้องนี่ เบิดใบไผ่หลายอยู่พ่อ
โอ้ยเบิดไป หลายกอยเด้
หลายกว่า
เอารถลากเอา
อืม
รถไปลากเอาเอาของพี่ของน้องนี่ละก็ได้ซื้ออันนี้นั่งดอก
ครับ เออ
แต่เอาของ ของลุงของป้าเนี่ยขอเพิ่น
ครับ เออ ขอเพิ่นกะกะไปตัดเอาบาน
ไปตาเรา บ่เฮ็ดเอาเอง
อืม วันนี้เฮามีมีวิธีเฮ็ดจั่งใดเนาะพ่อนี่
อีที่เฮ็ดบ่
ครับ
ผมผมเฮ็ดผู้เดียวนี่
มันคืองามแท้ เฮ็ดผู้เดียว
แล้วเขาบ่เชื่อผมเฮ็ดผู้เดียวผมเฮ็ดผู้เดียวนี่
เออ บ่
วิธีเฮ็ดแนวไหนจึงคือเฮ็ดได้
ครับมุงสูงๆขึ้นไปจั่งใดครับ
คือกองใส่กันได้ คือฝังหลักสองขอบผ่านก่อนฝังไปเลย
ครับ
ขุด ฝังลงไปเลยตรงๆตรงๆเลย
โอ้ ที่แรกเขาเอาเป็นลำเนี่ย
แม่นเอาไปนำฝังไปเลยเรียก
ฝังเรียงไว้เลย
แม่น
โอ้
อันนี้เขาฝังเรียกไปเลย
ครับ
อันนี้พวกเอาพ่วงรถ พ่วงรถแน่นมันพ่วงรถแต๊กๆกันืนะ
อ ม ถอยเข้ามานี่
เอามาดึงดึงงาสองอันกองเข้ามาหัน
ครับ กองใส่กัน
แม่น
ครับ โอ้ก็เฮ็ด เฮ็ดก็บ่ถือว่ายากเนาะคันจักวิธีการเนาะ
มันก็บ่ยากเลย
ครับ
มันบ่ยาก
จั่งว่าเพิ่นสิ
เอามัดมัดข้าวก่อนก่อนสิกองนี่มัดมัดนี่ก็ก่อน
ครับ คือมัด มัดตัวแนบข้างนี่แม่นบ่พ่อ
มัดขึ้นไปให้มันได้จักสี่ห้าวทั้งนี้ก็มัดไปสี่ห้าวจะกองปลายมัน
ครับ อืม จั่งปกกองปลายเข้าหากัน
แม่มันจังบ่ดินมันจังบ่ดินไปใส่มันจังสิเสมอกัน
ครับ บัดนี้เราฝังลงลึก อั่น หลายปานใดพ่อ
ก็ฝังลงสีเดือกเติบก็ประมาณห้าสิบเซน
ประมาณเพิ่นดิน
ห้าสิบหกสิบพุ่นละ
ครับ เพิ่นบ่โคนเนาะ
มันจะบ่โคน
ครับ เราก็เสียมขุดลงนะเอา
เตรียมขุดลง
ครับ ก็กว้างเขานะครับ พี่น้อง โอ้ยาวแฮงนะครับ พี่น้องโดมใหญ่เติบนะครับ
กอง
กว้างนี่ประมาณ แปดเก้าเมตรได้อยู่พ่อ
ที่มาดังบ้านนี่ละ
ครับ ยาวประมาณยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบกว่าเมตรน่าจะได้เนาะครับเนาะ
อ๋อทางยาวมันบ่
ครับ
สี่สิบเมตร
สี่สิบเมตร
บ่อยู่ละ สี่สิบ
ครับ โอ้ ถ้าขึ้นมาเต็มนี้นะครับ พี่น้อง
อ่ะ
งามแฮง
อ่าให้บักบวบขึ้นมาซะก่อนครับบักน้ำกำลังเกิดกำลังเกิด
ครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเฉดจะมา มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ พี่น้องนี่ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลัง คิดจะเฮ็ดเนาะครับเนาะ บ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ผมบ่าวเฉดกับคุณพ่อก็ขอลาเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ